ท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่อไปอาตมาภาพพระมหาสุมนสุมังคโล วัดเมืองมาง จะได้เทศนาธรรมผูกที่ชื่อว่าวนะปัฏฐสูตร ผูกถ้วนหนึ่งมัชฌิมานิกาย เพื่อเป็นอนุสนธิธรรมเทศนาในการ เทศนาธรรมพระไตรปิฎกะฉบับภาษาล้านนาไทยณวัดตโปทาราม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเจตวันเนอนาถาปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโกภะคะวา ภิกขุอามันเตสีภิกขโวติสาทโวดุราสาปุริสายิงใจตั้งหลายตั้งคาหัดและนางบวชจุงจังตั้งโสตาภาสาธุดาฟัง แล้วทะลงจำไว้ในมโนทวารวิถีจิตแห่งตนหือใดแด่เตตถากาเลสมเยยังมี ในกาลสมัยยะคาบหนึ่งพระพุทธเจ้าแห่งเราได้สถิตสำราญอยู่ในเจตวันอารามมหาวิหารอันเป็นอารามแห่งนายอนาถาปิณฑิกาเศรษฐี ในเมืองสาวัตถีที่นั้นหันแลตตราโคภกวาภิกขุอามันเตสิในกาลนั้นพระพุทธเจ้าได้เรียกหามายังเจ้าภิกขุตั้งหลายมาแล้ว ได้ตรัสเทศนาธรรมแก่ภิกขุเจ้าตั้งหลายว่าวันนาปัฏฐาปริยายังโวภิกขเวเทสิสามิดังนี้เป็นต้น ดูราภิกขุตั้งหลายภัตตถาคตาจักเทศนาวันนะปัฏฐาปริยายะกล่าวคือว่าการอยู่ในป่าเปี่ยวฮือแก่ท่านตั้งหลายท่านตั้งหลายจงได้สดับรับฟังเอา ด้วยความใส่ใจแด่เตออิทะภิกขเวภิกขุอาชาตารัง อัญญตารังวานาปัฏฐังอุปาณิสายาวิหาวิหารติดังนี้เป็นต้น ดูราภิกขุตั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เตียนย่อมเข้าไปอาศัยอยู่ในป่าแห่งใดแห่งหนึ่งเมื่อเข้าไปอาศัยอยู่ในป่านั้นสติก็ยังบ่มัน จิตที่ยังบ่ตั้งมันก็บ่ตั้งก็บ่ตั้งมันอาสวะที่ยังบ่สุดเสียงไปก็บ่เสียงจาแลยังบ่ได้ถึงธรรมอันสว่างแจ้งตามโยกากิเลสอันสูงสุดที่ตนยังบ่ได้ถึง ส่วนว่าปัจจัยยาอันเป็นเครื่องบำรุงชีวิตเป็นต้นว่าจีวราปิณฑิบาตเสนาสนะและกิลานาปัจจัยยาเภสัชปริขารฝูงนี้ที่ปปจิตะได้อาศัย นำมาบริโภคนั้นกัวผู้ของฝูงนี้เตียนย่อมได้ด้วยยากและภิกขุนั้นเปิงพิจารณาหือรู้หันเสียก่อนว่าเรา เข้ามาอาศัยยังป่าเปี่ยวที่นี้เป็นที่อยู่เมื่อเรายังอาศัยป่าเปี่ยวแห่งนี้อยู่สติที่ยังบ่มันก็ยังบ่มันดังเก่าจิตที่ยังบ่ตั้งมัน ก็บ่ตั้งมันดังเก่าอาสวะที่ยังบ่เสียงก็บ่เสียงดังเก่าบ่ได้ถึงธรรมอันสว่างแจ้งตามโยกะกิเลสก็ยังบ่ได้บ่ถึงดังเก่าส่วนปัจจยะอันเป็นเครื่องบำรุงชีวิตเป็นต้นว่า จีวระเข้าเป็นดีบาเสนาสนะและกิลานาปัจจยาเพสจะปริคารผุงนี้ที่ปปจิตะจำเป็นหามาบลาโภปเจปเจยา ปัจจยาฝูงนั้นเตียนย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยยากจาและภิกขุนั้นเมื่อมาพิจารณาหันดังนี้แล้วควรหลีกหนีจากป่านี้ไปเสียบ่ควรอยู่ที่นั้นต่อไปจาแล ดูราภิกขุในธรรมวินัยเปิงพิจารณาโดยสติปัญญาแห่งตนหือมากนักแด่เตอดูราภิกขุตั้งหลายคือว่า ภิกขุที่เข้าไปอาศัยอยู่ในป่าเปี่ยวแห่งใดแห่งหนึ่งเมื่อเข้าไปอยู่แล้วสติที่ยังบ่ตั้งมั่นก็ ก็ตั้งมั่นขึ้นจิตที่บ่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอาสวะกิเลสที่บ่เสียงสูญไปก็เสียงไปหมดไปและได้ถึงซึ่งธรรมอันสว่างแจ้งตามโยคะกิเลสอันสูงสุดแล ส่วนปัจจัยยะเครื่องบำรุงรักษาชีวิตคือว่าจีวราปิณฑิบาตเสนาสนะและกิลานาปัจจยาเภสัชปริขารสิ่งใด ที่ปปาจิตตจำเป็นหามาบลาโภคปัจจัยยะเหล่านั้นแม้นว่าจังหามาได้ยากก็บ่เดือดร้อนใจภิกขุนั้นเปิงพิจารณาดังนี้ว่า เราเข้ามาอาศัยป่าเปี่ยวที่นั้นอยู่สติที่บ่ตั้งมันก็ได้ตั้งมันมาจิตที่บ่ตั้งมันก็ได้ตั้งมันมาอาสวะกิเลสที่ยังบ่คลายเสียงไป ก็คลายเสียงก็คลายเสียงไปแลเตียนย่อมได้ถึงซึ่งธรรมมันก็ตามหือดวงตาส ส่องแจ้งตามโยคะกิเลสแล ส่วนอันว่าปัจจัยยะเครื่องบำรุงรักษาชีวิตคือว่าจีวราปิณฑิบาเสนาสนะและกิลานาปัจจัยยะเภสัชปริขารฝูงใด ที่ปปาจิตตจำเป็นหามาบลาโภคปัจจัยยาฝูงนั้นเตียนยอมเกิดขึ้นได้อยู่ด้วยยากแลเต้าว่าฮือพิจารณาเสียว่าเราบ่ได้ออกบวชเป็นปปาจิตตเพื่อจีวรปิณฑิบาเสนาสนะและเพื่อ กิลานาปัจจัยยะเภสัชจปริขารเมื่อเราได้พิจารณาหันดังนี้เมื่อนั้นเรา เมื่อเรายังได้อาศัยป่าที่นี้อยู่สติที่ยังบ่ตั้งมันก็ตั้งมันมาจิตที่บ่ตั้งมันก็ตั้งมันมาอาสวะกิเลสที่ยังบ่หมดก็หมดเสียงไปแล้ว เตียนย่อมได้แต่ถึงซึ่งธรรมอันนากาตำหือสว่างแจ้งยิ่งนักจากโยคะกิเลสและภิกขุตนนั้นเมื่อมาพิจารณาหันดังนี้แล้วก็ควรอยู่ในป่าแห่งนี้ต่อไป บ่ควรหลีกหนีจากป่าแห่งนี้แลดูราภิกขุตั้งหลายภิกขุเตียนย่อมน้อมไปอาศัยอยู่ป่าแห่งใดแห่งหนึ่งเมื่อใดอยู่ป่าแห่งนั้นแล้ว สติที่บ่ตั้งมันก็ตั้งมันขึ้นจิตที่บ่ตั้งก็ตั้งขึ้นอาสวะกิเลสที่ยังบ่หมดก็หมดเสียงไปแลเตียนย่อมได้ถึงซึ่งธรรม อนากาตามมือมีดวงตาแจ้งใสยิ่งขึ้นตามโยกากิเลสจาและส่วนว่าปัจจัยยะอันเป็นเครื่องบำรุงรักษาชีวิตคือว่า จีวรปิณฑิบาตเสนาสนะและกิลานาปัจจัยยาเภสัชปริการฝูงนี้ที่ปปาจิตตะจำเป็นหามาบริโภคปัจจัยฝูงนั้นยอม บางอาเกิดขึ้นบ่ยากภิกขุเปิงพิจารณาว่าเรามาอาศัยอยู่ป่าแห่งนี้ดีนักและสติที่บ่ตั้งก็ตั้งมา จิตที่บ่มันเตียงก็มันเตียงมาอาสวะกิเลสที่มีอยู่ก็หมดไปแลได้หันซึ่งธรรมอันกระตำมือดวงตาแจ้งใสยิ่งขึ้น โยกกิเลสแล้วปัจจัยยะเครื่องบำรุงชีวิตเมื่อคือจีวราปิณฑิบาตเสนาสนะและกิลานะปัจจัยยาเภสัชปริขารสิ่งใด ปาปาจิตาจำเป็นหามาบลาโภกก็ได้ด้วยบ่ยากและภิกขุนั้นเปิงพิจารณาด้วย นี้แล้วก็ควรอยู่ป่าที่นั้นกะตำปั๊มเป่งสมณธรรม ทลาบเสียงชีวิตแด่เตอกันว่าพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาธรรมวนาปัฏฐาปริยายะสำแดงยังการอยู่ในป่าดังนี้แล้ว จึงได้เทศนาสำแดงยังกามปริยายะกล่าวถึงยังการที่ไกลบานนิคมปริยายะและการอยู่ไกลนิคมนครปริยายะการอยู่ไกลนคร จันนาปาตาปริยายะการอยู่จันนาบทต่อไปไปนานี่แลตามพระคาถาปาลีวาอิทะภิกขเวภิกขุอัญญตรังกามังอุปนิสายะวิหารติเป็นต้นว่า ดูราภิกขุตั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เตียนย่อมเข้าไปอาศัยบ้านแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นที่อยู่ก็ดีและเข้าไปอาศัยอยู่ในนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งก็ดี เข้าไปอาศัยในนครแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ก็ดีและเข้าไปอาศัยจนาบทแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ก็ดีดังนี้เป็นต้นแล ปานาดิตาเปิงรู้ด้วยในพระปาลีที่พระพุทธเจ้าได้เทศนาไว้ในวรรณปัฏฐปริยายะดังได้เทศนามาแล้วในเบื้องต้นแล เปิงรู้ด้วยในพระปาลีที่ได้เทศนาไว้ในปุคละปริยายะดังจังได้เทศนาต่อไปไปนานี้แล พระพุทธเจ้าเมื่อจังเทศนาปุคละปริยายะคือว่าการอยู่ร่วมปุคละคนตั้งหลายจึงได้เทศนาว่า อิทะภิกขเวภิกขุอัญญตรังปุกลังอุปนิสายาวิหารติดังนี้เป็นต้นว่าดูราภิกขุตั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้เข้าไปอาศัยปุคละผู้ใดผู้หนึ่งอยู่เมื่อเข้าไปอาศัยปุคละผู้นั้นอยู่แล้วหากว่าสติที่บ่มันเตียง ก็ยังบ่เตียงอยู่จิตที่ยังบ่มั่นเตียงก็บ่เตียงอยู่อาสวะกิเลสที่มีอยู่ก็ยังมีบ่เสี่ยงไปแล้วบ่ได้ถึงซึ่งธรรม อันนาใดที่จักสว่างแจ้งจากโยคะกิเลสและส่วนปัจจัยยะเครื่องบำรุงชีวิตคือว่าจีวราปิณฑิบาเสนาสนะและกิลานะปัจจัยยะบริขารสิ่งใด ที่ปาปาจิตตะจำเป็นหามาบลาโภคปัจจัยยาฝูงนั้นเตียนย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยยากภิกขุนั้นก็เปิงฮือพิจารณาสืบไปว่า เมื่ออาการตั้งลายเป็นดังนี้แม้นว่าปัจจัยยะตั้งลายอันเป็นเครื่องบำรุงชีวิตจังเกิดมีบ่ยากดังอันก็ดีเตอภิกขุนั้นก็บ่ควรอยู่ควรหลีกหนีไปเสีย ในเวลากลางคืนหรือกลางวันบ่ควรอยู่กลัว กวนบุคลาผู้นั้นต่อไปแลบ่ทาบอกกลาก็ได้จาแล ภิกขุนั้นเปิงพิจารณาว่าเราเขาเข้ามาบวชเป็นปปาจิตาบ่ได้บวชเพราะวังปิณฑิบาจีวลาเสนาสนะกิลานะปัจจยาและเภสัชสิ่งใดแล ก็บวชเพื่อหวังซึ่งธรรมันวิเศษและมีดวงตาส่องแจ้งหนีจากโยกกิเลสสิ่งเดียวและดูราภิกขุตั้งหลายภิกขุที่เข้าไปอาศัย ปุคคละผู้ใดผู้หนึ่งเยอผู้หนึ่งอยู่แล้วเมื่อสติที่ยังบ่ตั้งก็ตั้งมันขึ้นจิตที่บ่มันเที่ยงก็มันเที่ยงคืนมา อาสวะกิเลสที่ยังบ่เสียงก็หมดเสียงไปและเตียนย่อมได้ถึงซึ่งธรรมมันก็ตำมือสว่างแจ้งจากโยคะกิเลสอันสูงสุดที่ยังบ่ได้ถึง ส่วนอันว่าปัจจัยยะเครื่องบำรุงชีวิตคือว่าจีวราปิณฑิบาเสนาสนะและกิลานะปัจจัยยาเภสัชปริขารสิ่งใด ที่ปปาจิตาจำเป็นหามาบลาโภคปัจจัยยาเหล่านั้นเตียนย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยยากภิกขุนั้นเปิงพิจารณาหันว่าดังนี้ เราเข้ามาสไลบุคลาผู้นี้อยู่แล้วสติที่ยังบ่มันก็ตั้งมันจิตที่ยังบ่มันเตียงก็ตั้งมันเตียงอาสวะกิเลสที่ยังบ่หมดก็หมดเสียงไปแล้ว ย่อมได้ถึงซึ่งธรรมมันกะตำฮือมีดวงตาส่องแจ้งยิ่งขึ้นจากโยคกิเลสที่ยังหม่นมองส่วนปัจจัยยะเครื่องบำรุงชีวิตคือว่า จีวรปิณฑิบาเสนาสนะและกิลานาปัจจัยยาเภสัชบริขารสิ่งใดที่ปปจิตตาจำเป็นหามาบลาโภคปัจจัยผุงนั้นยอมเกิดขึ้นได้ด้วยยาก เต้าว่าเราบอดได้ออกบวชเป็นปปจิตตะเพราะเหตุจีวระเพราะปิณฑิบาตเพราะเสนาสนะเพราะเหตุกิลานาปัจจัยยาเภสัชบริขาร เมื่อเป็นดังนี้ยามเมื่อเราเข้ามาอาศัยบุคลาผู้นี้อยู่นั้นสติเราติบ่มันก็ตั้งมันจิตติบ่ตั้งก็ตั้งคืนอาสวะติยังคงค้างก็เสียงหมดไปแล เตียนย่อมได้ถึงซึ่งธรรมอันกัตตำฮือมีดวงตาสว่างแจ้งจากโยกาอย่างสูงยิ่งภิกขุนั้นแม่นพิจารณารู้แล้วอย่างนี้ก็ควรอยู่ด้วยบุคลาผู้นั้นบ่ควรหลีกหนีไปที่อื่นแล ดูราภิกขุตั้งหลายภิกขุตนใดเข้าไปอาศัยบุคละผู้ใดอยู่นั้นเมื่อเข้าไปอยู่แล้วสติที่บ่ตั้งมันก็ตั้งมันจิตที่บ่เที่ยงบ่นิ่ม ก็เตียงก็นิ่มอาสวะที่หมกมุ่นอยู่ก็คลายหายหมดเสียงไปแลเตียนย่อมได้รู้ถึงธรรมอันกัตตำคือมีดวงตาแจ้สว่างแจ้งจากโยคะกิเลสอันสูงยิ่งที่ยังบ่ถึง ส่วนปัจจัยยะอันเป็นเครื่องบำรุงยังชีวิตมีจีวราปิณฑิบาตเสนาสนะและกิลานาปัจจัยยะเภสัชจาบริขารสิ่งใด ที่ปาปาจิตตาจำเป็นหามาบลาพวกปัจจยาฝูงนั้นเกิดขึ้นด้วยบ่อยาด้วยบ่ยากภิกขุตนนั้นเปิงพิจารณาฮือหันว่า เราเข้ามาอาศัยอยู่กับบุคลาผู้นี้เมื่อเข้ามาอยู่แล้วสติติบ่ตั้งก็ยังตั้งมันมาจิตติบ่เตียงนิ่มก็เตียงนิ่มมา อาสวะกิเลสที่ยังอยู่ก็หมดเสียงไป ธรรมที่บ่เถิงก็เถิงหันแจ้งสว่างจากโยคะอันสูงสุดแล้วส่วนปัจจัยยะเครื่องบำรุงชีวิตคือว่า จีวราปิณฑิบาเสนาสนะและคิลานาปัจจัยยาเภสัชบริขารฝูงใดที่ภิกขุจำเป็นบลาโภคปัจจัยฝูงนั้นเตียนยอมเกิดขึ้นบ่ยาก ภิกขุนั้นก็ควรเกี่ยวพันอยู่กามปุกลาผู้นั้นตลาบชีวิตบ่ควรจังหลีกหนีไปที่อื่นแม้นถูกขับก็บ่ควรไปแล อิตมาโวจาภะคะวาอัตตมานาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอาภินันทุนติกันว่าพระพุทธเจ้าได้เทศนา ยังไวยากาลนะธรรมจบบัวละมวลแล้วส่วนภิกขุตั้งหลายก็จมชื่นยินดีสาธุการมากนักก็มีวันนั้นแล นิธิตาขียาเทศนายังธรรมเทศนาในพระสูตรอันสำแดงยังธรรมปริยายะหกประการคือ วานาปัฏฐปริยายะกล่าวยังการอยู่ในป่าและกามปริยายะการอยู่ไกลบ้านและนิกามปริยายะการอยู่ไกลนิคม นาการะปริยายะการอยู่ใกล้นครและจนาปตะปริยายะการอยู่ไกลจนาปตะปุกละปริยายะการอยู่ร่วมบุคละคนใดคนหนึ่งแล อานามีมาในกัมปีมัชฌิมานิกายมูลปัณณสกาสีหนาตาวกบังคมสมเรสเด